สวัสดีครับพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะครับผมสำหรับคืนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับเจอกันสำหรับชุดเซ็ตไหมอิตาลีนะครับมีมาไม่กี่ชุดนะครับไหมอิตาลีเราขายเพียงชุดละสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับ ไหมอิตาลีนะครับ นี่พี่ๆสามารถทักไลน์มาสั่งก่อนได้นะเป็นไหมอิตาลี free size นะครับ นี่ แล้วก็ ชุดเซ็ตปกติเนี่ยบูมขายสองห้าสองแปดนะครับมันเป็น oversize อกสี่สี่สี่หกตึงสุดได้สี่สิบแปดมันบ่
อุ้ยอกห้าสิบค่ะ
อกห้าสิบบ่
เอ็กซ์ แอล ค่ะ
โอ้โหตัวนี้อกห้าสิบเลย สองร้อยยี่สิบครับชุดเซ็ตมีไม่กี่ชุด แล้วก็ชุดนี้เหมือนกันครับมันเป็นอกใหญ่อะพี่ๆปกติบูมขายสองร้อยแปดสิบ เอาไปเลยสองร้อยยี่สิบบาทชุดเซ็ตทุกชุดเลยนี่ลาบูบูก็มี ลาบูบูตัวนี้น่าจะเป็นอกปกตินะครับอกสี่สิบสี่สองครับ อ่าสองร้อยยี่สิบหมดเลยครับพี่ๆชุดเซ็ตนะครับขาสั้นแขนสั้นแล้วก็เสื้องานป้ายสวยๆครับ S หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท M หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ L สองร้อยบาทครับ เอ็กซ์ แอล สองร้อยสิบบาทแล้วก็พวกนี้เป็นงาน oversize นี่ งาน oversize สองร้อยยี่สิบเหมือนเดิมครับเสื้องานป้าย oversize สวยๆนะครับเราได้มาหกสิบหกตัวครับส่วนอาหารทะเลแห้งของกินพี่ๆสั่งได้ตามปกติเลยนะครับ เสื้อผ้าส่งฟรีนะครับของกินค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาททั่วไทยนะครับ อันนี้งาน oversize ครับเสื้อยืด oversize จะเยอะหน่อยเพราะว่าสำหรับคนไซส์ใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็กางเกงเนี่ยที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ครับ อืม ใส่สบายครับผ้าลื่นสกรีนลายอย่างดีครับ นี่ ร้อยยี่ครับร้อยยี่กางเกงร้อยยี่สิบบาทเอาไปเลย นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆเจอกันประมาณสามทุ่มครึ่งแต่ว่าพี่ๆท่านไหนสนใจ อยากจะดูชุดไหนก่อนสามารถทักไลน์ มาหลังบ้านได้ตลอดเลยนะครับผมเพราะว่า อ่าเดี๋ยวรอทาง อ่าพี่นิวแกไลฟ์สดนะครับเพราะนี่อ่าประมาณทุ่มหนึ่งบูมก็จะเข้าไปในช่อง พี่นิวเนาะนะครับผม ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับเจอกันเลยนะครับผมเสื้องานป้ายสวยๆนะครับ S M L X L Oversize นี่จะเยอะที่สุดเลยครับ Oversize เนี่ยทำไมบูมเอามาเยอะเพราะว่าอ๋อมันมันมันใส่ได้หมดอ่ะพี่พี่ oversize พวกเนี้ย อืม ไม่ว่าจะเป็นไซส์คนหุ่น M เท่าผมนี่ก็ใส่ได้ครับบางครั้งผมก็ชอบใส่พวกตัวใหญ่แบบเนี้ยมันเท่ดีครับ มีหลายงานนะครับสวยๆเลยนะ อ่า oversize สองร้อยยี่สิบครับ อ่าอย่าลืมนะครับที่พี่ใครสนใจสามารถทักไลน์มาดูไลน์ก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ